สีสันหน้าตามันก็เริ่มได้แล้วทุกคน ทุกคนหน้าตาเป็นตาแซ่บขนาดทุกคน เรียบร้อยละ มีแต่ซันนี่สิเอาต้นหอมใส่เนาะผักบัว เอาผักบัวใส่แล้วก็ เรียบร้อยแล้วทุกคน มีแต่ไปเจอกันตอนที่ไปฮอดเฮือนบัดเดียวเด้อตอนที่เฮากินเนาะ อยู่เฮือนแม่เด้อทุกคนเด้อตัวนี้จะเป็นผัก จะเป็นกะหล่ำเนาะเป็นกะหล่ำม่วงกับตัวสีขาวแล้วก็ ผักหอมป้อม ตัวนี้ถั่วงอกเนาะและยังสิซอยผักบงใส่อยู่ทุกคน
มาเด้อกินข้าวปุ้นนำกันเด้อนี่ถ้วยบักเยอะนี่บ่แม่นน้อยได้นี่ได้นึง
อ่ะแม่ ถั่วงอกอ่ะแม่ สบายดีทุกคนมาพบกับซันนี่ในช่องซันนี่ channel เนาะมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดข้าวปุ้นอีกแล้วทุกคนแต่ว่ามื้อนี้เฮาจะเฮ็ดเป็นหม้อใหญ่แด่เนาะเนื่องจากว่าผ่านมาหันเฮาเฮ็ดแล้วมันหม้อน้อยเนาะเฮาใส่น้ำน้อยก็เลยว่าแบบมันขุ่นโพดเนาะแล้วขุ่นหลายก็บ่แซ่บเนาะแล้วก็ใส่น้ำหลายโพดก็บ่แซ่บเนาะซันนี่ก็เลยเปลี่ยนหม้อเนาะหม้อตัวนี้เนาะเป็นหม้อใหม่เอี่ยมๆหาก็อันนั้นเนาะตัวนี้ก็ยังบ่ได้แกะเทื่อเนาะแต่ว่าบ่ได้ซื้อดอกเป็นหม้อที่ห้องการซันนี่เอาให้เนาะจะเป็นของขวัญปีใหม่ทุกๆปีเนาะทุกคนเนาะจะเป็นของขวัญปีใหม่ลาวเนาะทุกปีเพิ่นจะให้พนักงานทุกคนอยู่แล้วเนาะแต่ว่าเลือกเอาว่าเราสิเอาหยังซึ่งว่าปีนี้ซันนี่เอาหม้อเนาะ ยังใหม่ๆอยู่ก็เลยว่า เอาตัวนี้เนาะมาแกะไส้เนาะตัวนี้เราก็ล้างแล้ว อันนี้ยังบ่แกะเทื่อเด้อนี่แกะกล่อง นี่ใหม่ๆเอี่ยมๆ เด้ทุกคนเฮาไปเฮือนเนาะเฮาสิเอาหมักบวบนี่ไปให้แม่ได้หมักบวบอยู่นี่หลายๆเนาะแต่ว่าเฮาเอาตัวใหม่ 4หน่วยเนาะแล้วอยู่ในตู้เย็นก็มีหลายแล้วทุกคนเฮาสิเอาไปตืมใส่ตัวอยู่ในตู้เย็นหั้นไปให้แม่เนาะบางเทื่อเพิ่นก็สิไปเฮ็ดน้ำหวานบ่หรือว่าไปแกงไปนึ่งก็แล้วแต่เนาะอันนี้เฮ็ดหยังก็แซ่บเนาะมื้อนี้วัตถุดิบเฮาเนาะจะมีลิ้นเนาะลิ้นหมูเนาะซึ่งว่าซันนี่ต้มแล้วก็ขูดอันลอกตัวเปื้อนมันออกแล้วเนาะแต่ว่าเอามาโชว์ให้ทุกคนเบิ่งก่อนเนาะตัวนี้จะเป็นลิ้นเด้อ แมงวันก็นำขนาดเนาะตัวนี้จะเป็นลิ้นเนาะส่วนว่าหมูนี่ซันนี่จะบดเองเนาะแล้วก็จะมีปีกไก่หน่อยนึงแล้วก็มีเลือดเนาะจักหน่อยซันนี่สิมาซอยแล้วก็ต้มเนาะ แล้วเราก็จะมีปลากระป๋อง2อัน2ป๋องเนาะแล้วก็จะมีแบบว่าพริกแกงเนาะน้ำใจเนาะ ถุงนึง เดี๋ยวปกไว้ก่อน ปกไว้ก่อนทุกคน ส่วนว่าตัวนี้เนาะจะเป็นอันกระเทียมกับผักบัวใส่หลายๆแบบนี้เลยได้ซันนี่บดเอาทุกคน เดี๋ยวเรามาลองคั่วเบิ่งเนาะ ซันนี่ไปซอยมาละเยอะแยะ เนี่ย เหงื่อไหลไคลย้อยหม้อไหม้ทุกคน ໂຊອີກໜ້ອຍໜຶ່ງກ່ອນ ອັນນີ້ກໍຫ້ອງການເອົາໃຫ້ເດ້ ມີແຕ່ຂອງຫ້ອງການເອົາໃຫ້ ບໍ່ໄດ້ຊື້ ຖ້າເຮັດວຽກຢູ່ຢູນິເທວນີ້ບໍ່ໄດ້ຊື້ເຄື່ອງໃຊ້ທຸກຄົນ ໃຜຕ້ອງການມາເຮັດລະມາເລີຍເດີ້ <laughs> ກຽມຊິຂົ້ວແລ້ວໄດ້ບັດນີ້ ທີ່ຈິງທຸກຄົນກໍເຄີຍເຫັນແລ້ວທຸກຄົນ ທີ່ซันนี่เฮ็ดมาเนาะค่ะ แต่ก็มาเฮ็ดให้เบิ่งอีกทุกคน ເພາະວ່າເຮົາຢູ່ລ້າໆເດ້ເນາະ ລົມກັນໄປ ອັນນີ້ກໍໃສ່ສອງປ໋ອງ ແຕ່ວ່າເຮົາຈະບໍ່ໃສ່ຊອດມັນເດີ້ທຸກຄົນ ເຮົາຈະໃສ່ແຕ່ອັນ ໂຢ ເຮົາຈະໃສ່ແຕ່ຕອນມັນ ຈະເລີ່ມແລ້ວນະ ເອົານ້ຳມັນໃສ່ທຸກຄົນ ມື້ນີ້ບໍ່ໃສ່ກະທິ ແບ່ງອອກກ່ອນແລ້ວຈຶ່ງໃສ່ຕາມຫຼັງ ກ່ອນອື່ນໝົດເນາະ ซันนี่ຊິໃສ່
ปลาก็มี
ຫອມປ້ອມ ຫອມບົ່ວ ຫອມປ້ອມ ຫອມບົ່ວ ກະທຽມກັບຜັກບົ່ວທີ່ซันนี่ອັນບົດເນາະ ໃສ່ເຍອະໆທຸກຄົນ ກໍບໍ່ເຍອະປານນັ້ນກໍໄດ້ ຈົ່ງໄວ້ກ່ອນ ເສຍດາຍ ໃສ່ຫຼາຍກວ່ານີ້ ມັນກໍຫອມໄດ້ແຕ່ສ່ຳນີ້ທຸກຄົນ ເອົາໄວ້ເຮັດແນວອື່ນ ເສດຖະກິດຝືດເຄືອງເນາະ ຈົ່ງໄວ້ຂົ້ວມື້ໜ້າ ซันนี่ແຕ່ງແຕ່ລະເທື່ອກໍບໍ່ຄືກັນເດ້ ບໍ່ຄືກັນຍ້ອນວ່າມັນກໍບໍ່ໄດ້ມີສູດຕາຍໂຕນະທຸກຄົນ ຄິດອັນໃດໄດ້ເອົາອັນນັ້ນ ດຽວซันนี่ເອົາພິກແກງໃສ່ກ່ອນມື້ນີ້ ສູດມື້ນີ້ເອົາພິກແກງໃສ່ ເອົາພິກແກງໃສ່ກ່ອນ ແລ້ວຈຶ່ງເອົາໝູສັບໃສ່ ແດດກະສ່ອງ ຕອນນີ້ໜ້າຈະປະມານ 4 ໂມງ ພໍລະ ດຽວซันนี่ເອົາໝູສັບໃສ່ບັດນີ້ ຢ້ານມັນໄໝ້ ເອົານ້ຳໃສ່ກ່ອນ ໂອ້ຍ ໂຕຂິວເບິດລະ ເລີ່ມແດງແລ້ວໄດ໋ທຸກຄົນ ເຮັດເຂົ້າປຸ້ນໄປນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ໂທບອກແມ່ ບໍ່ໄດ້ໂທບອກຕ້ອມເທື່ອເນາະ ຢ້ານເພິ່ນກຽມເຄື່ອງກ່ອນ ຈັກໜ້ອຍບໍ່ຮູ້ວ່າซันนี่ເຮັດແລ້ວມັນກຽມເຄື່ອງປະໄວ້ໃຫ້ซันนี่ ກໍເປືອງລ້າໆ ເພາະວ່າເອົາປະໄວ້ຫັ້ນກໍຢູ່ເຮືອນກໍບໍ່ຄ່ອຍແຕ່ງກິນຫັ້ນນະ ບໍ່ມີເວລາເຮັດ ซันนี่ມັກຂອງໂປດກໍຄືພິກໄທເນາະ ຕ້ອງໄດ້ໃສ່ທຸກໆເມນູ ປາກະປ໋ອງ ປົກກະຕິຈະຕົ້ມປາໃສ່ ແຕ່ວ່າເຮົາສູດເລັ່ງລັດທຸກຄົນ ເຮົາຈະບໍ່ໃສ່ອັນຕົ້ມປາ. ໂອ້ ດຽວນີ້ປາກະປ໋ອງກໍມີສອງຕອນເນາະ. ສີສັນໜ້າຕາມັນກໍເລີ່ມໄດ້ແລ້ວທຸກຄົນ. ซันนี่สิเอาทุกอย่างลงเนาะ จะเป็นปีกไก่แล้วก็ลิ้นเนาะ ส่วนว่าเลือดเนี่ยเอาใส่ตามหลังเนาะ เลือดนี่หลังจากที่ต้มทุกอย่างสุกแล้วเนาะ จึงเอาเลือดลง. ໝໍ້ໂຕນີ້ທຸກຄົນ ເອົາມາໃຊ້ເພື່ອງານນີ້ໂດຍສະເພາະ ເພາະວ່າໝໍ້ເຮົາມັນນ້ອຍເນາະ ເຮົາໃຊ້ແລ້ວ ແລ້ວກໍໄປລ້າງ ເອົາໄປປະໄວ້ຄືເກົ່າເນາະ ໃສ່ແກັດໄວ້ຄືເກົ່າ ເພາະວ່າເປັນໝໍ້ທີ່ซันนี่ກຽມໄວ້ເນາະ ເວລາซันนี่ເຮັດເຮືອນແລ້ວເນາະ ซันนี่ก็ຊິເອົາອັນນີ້ມາໃຊ້. ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຊື້ຫຍັງຊີ້ນະ ເອົາມາໃຊ້ເທື່ອດຽວນີ້ດອກ ເທື່ອໜ້າກໍບໍ່ໄດ້ໃຊ້ລະ ເອົາໄວ້ອີກປະມານ 5 ປີ 10 ປີ ຈັກຊິໄດ້ໃຊ້ບໍ່ເນາະ ຖ້າວ່າເຮັດເຮືອນແລ້ວເນາະ ບໍ່ຮູ້ວ່າປີໃດຊິແລ້ວ ຍັງບໍ່ເລີ່ມເທື່ອ ບອກສອງເທື່ອສາມເທື່ອແລ້ວທຸກຄົນ. ຖ້າຕັ້ງເປັນເສົາແຮ່ງຊິເວົ້າຕະຫຼອດ. ซันนี่สิใส่ຄະນໍເນາະ ໜຶ່ງບ່ວງ ໜຶ່ງບ່ວງກາເຟເນາະ. ຂາດຄະນໍບໍ່ໄດ້ນະ ມັນແຊບ ມັນຊູລົດທຸກຄົນ. ເຮົາຊິຕົ້ມໃຫ້ມັນສຸກແລ້ວກະເອົາເລືອດເອົາອີ່ຫຍັງໃສ່ລຽບຮ້ອຍເນາະ ແບ່ງເອົາໄປໃຫ້ແມ່ ແລ້ວກະອີກໝໍ້ໜຶ່ງເນາະ ໂຕທີ່ເຫຼືອເຮົາຈະເອົາກະທິໃສ່ເນາະ. ທຳມະດາກະທິຈະຂົ້ວໃສ່ເນາະ ແຕ່ວ່າແມ່ວ່າບໍ່ຄ່ອຍຢາກໂຕເປັນກະທິ ແຕ່ວ່າຢາກເປັນເຂົ້າປຸ້ນ ເຂົ້າປຸ້ນອັນນ້ຳເຄື່ອງໃນ ແຕ່ວ່າເຄື່ອງໃນມື້ນີ້ຫັ້ນກະບໍ່ມີເນາະທຸກຄົນ. ທຳມະດາຈະມີໄສ້ແກ່ ແລ້ວກະມີຫົວໃຈ ແຕ່ວ່າซันนี่ມີແຕ່ຫົວໃຈໄກ່ເນາະ ซันนี่ຢ້ານມັນຄາວ ຢ້ານມັນບໍ່ເຂົ້າກັນເນາະ ກໍເລີຍວ່າບໍ່ໃສ່ເນາະ. ໃສ່ເປັນລີ້ນ ແລ້ວກະໝູສັບ ໃສ່ປາກະປ໋ອງ ໃສ່ປີກໄກ່ ໃສ່ເລືອດ ແລ້ວກະແລ້ວເນາະ ໜ້າຈະແຊບ ເພາະວ່າຜ່ານມາກໍແຊບຢູ່ແລ້ວເດ້. ແມ່ซันนี่ບໍ່ເຄີຍກິນອັນສູດອັນນ້ຳຢາຂະໜົມຈີນສູດນີ້ຂອງซันนี่ເນາະ ສ່ວນຫຼາຍກໍເຮັດແບບສະໄຕແບບຫົງສາຫັ້ນນະທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າສູດນີ້ແມ່ຍັງບໍ່ເຄີຍກິນເທື່ອເນາະ. ສ່ວນວ່າເຂົ້າປຸ້ນເນາະທຸກຄົນເນາະ ซันนี่ก็ເຮັດເປັນສອງຖົງເນາະ ເພາະວ່າເຮືອນນີ້ຖົງໜຶ່ງ ແລ້ວກໍໄປເຮືອນນັ້ນຖົງໜຶ່ງຊີ້ນະ. ດຽວซันนี่ຈະເອົາອັນໝາກເຜັດເນາະ ມັນຈະເປັນໝາກເຜັດສີທຸກຄົນ ซันนี่ຈະມາໃສ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ. ປ້າ ທຸກຄົນ ສຸດຖືກອີ່ຫຍັງບຸ ໜ້າຈະເປັນຊອດຫອຍ ຖືກສຸດລະ ເຮົາບໍ່ເອົາຜ້າກັນເປື້ອນມາໃສ່. ซันนี่ຊິໃສ່ຊອດຫອຍນິດໜ້ອຍ.
ปรุงตามใจโลดทุกคน มีอะไรก็ใส่ใส่ไป เกลือหน่อยหนึ่ง ผงสูจิตสูใจเนาะนิดหน่อย เด้ตัวนี้แหละซันนี่ว่านะมักเผ็ดสีใส่น้อยหนึ่งทุกคน ให้สีมันงาม ใส่หลายก็บ่สวย มันสีแดงเกินไปสีมันบ่ธรรมชาติหั้นนะ โอ้ยแมงวันก็หลายหลาย ได้แล้วทุกคน ซันนี่ก็สิเอาน้ำใส่ น้ำเปล่า ว่าน่ากินขนาดทุกคน เดี๋ยวไปเอาห้าผักหอมป้อมมาใส่ ปกไว้ทุกคนจักหน่อยมาเบิ่งน้ำกันเนาะ ทุกคนหน้าตาเป็นตาแซ่บขนาดทุกคน เรียบร้อยละ มีแต่ซันนี่สิเอาต้นหอมใส่เนาะผักบัว
โอ้เพิ่น ถ่ายคลิป
เอาผักบัวใส่แล้วก็ เรียบร้อยแล้วทุกคน มีแต่ไปเจอกันตอนที่ไปฮอดเฮือนบัดเดียวเด้อตอนที่เฮากินเนาะ อยู่เฮือนแม่เด้อทุกคนเด้อ นี่เรียบร้อย
แต่แซ่บ
ตัวนี้จะเป็นผัก จะเป็นกะหล่ำเนาะเป็นกะหล่ำม่วงกับตัวสีขาวแล้วก็ ผักหอมป้อม ตัวนี้ถั่วงอกเนาะ และยังสิซอยผักบงใส่อยู่ทุกคน แต่ว่ามีแต่ไปเจอกันตอนอยู่เฮือนเนาะว่าหน้าตามันสิเป็นจั่งใดเนาะเวลาเฮากินมาเนาะ ทุกคนเรียบร้อยแล้วเนาะเฮาเกี่ยมไปเฮือนเนาะ อันนี้ก็คือ น้ำข้าวปุ้นเฮาเนาะ ส่วนตัวนี้ก็คือข้าวต้มเนาะข้าวต้มหมูเนาะซันนี่เอาไปให้แม่เนาะซันนี่สั่งนำคนห้องการเนาะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นผัก แล้วก็ข้าวปุ้น แล้วก็หมักบวบเนาะหาก็แม่นเอาอยู่เฮือนนี่แหละมื้อนี้หาก็แม่นเอามื้อนี้สดๆร้อนๆหมักม่วงคือกันเนาะหาก็แม่นเอาเนาะ มีแต่เฮาไปเจอกันอยู่เฮือนเลยเด้อทุกคน
บ่ได้เป็น
มาเด้อทุกคน กินข้าวปุ้น
แต่ป้าทำอยู่
ค่ายละค่ายให้ทางเหนือเดี๋ยวว่าจะเอาทางเตอบ่มันก็เอาก็บ่ฮู้กิน
เขาบ่ฮู้กินเหรอวะ ให้เวียงกันยังมักเด้มานั่ง
เด้ออันนี้ปิ้งเหรอครับ
อันนี้น้ำปู มาเอาน้ำปูอยู่เฮือนทุกคนแล้วก็เฮ็
สองสี่หก
ดข้าวปุ้นมาให้อัน
สอง สี่หก
แม่กับพ่อกินต้อมกับอันซาติยังไปตีดอกยังบ่มาเถอะ
แปด 10 เนาะ
ต้องบ่ได้อยู่หั่นแม่น
บ่เปิดไฟซื่อๆ2
ไปตีดอก
4 6 8 10อันนี้10ละอัน ตัวนี้ ป้า10แล้วก็บ่แถมมาค่อยจักอันเนาะ
เออ
10แล้วก็มีแต่อันเอามาเฮอเจ้าอันนึงเฮอไอ้แดงอันนึงแม่นแหละ
แถมแล้วบ่ล่ะรู้ว่าไปตั้มมานี่
ฮู้
รับหนึ่ง
บ่เฮอเจ้ากับนึงเฮอไอ้แดงกับนึงว่าสิ
แน่
แล้วตัวนี้หันอันต้องซื้อ5อัน มาค่อย5อัน
หาก็หาเอา อันนี้บ่แซ่บค่ะแม่
ป้าทุกคน พอต้มอันนี้นี่นะหอมขนาดเป็นตายาก เดี๋ยวสิทายให้เบิ่ง ทายอาหารหมูให้เบิ่งก่อน นี่ทุกคนพอต้มมันข้าวหมู
เนี่ยทีนี้
เป็นตาแซ่บ <laughs> เป็นตาแซ่บขนาดน้ำเฟอน้ำข้าวเปียกเหลือ
แต่ว่า
แล้วก็มาต้ม
ตัวมา หอมก็เสร็จ
เห็นแล้วเป็นตายากข้าวเปียกเลย
เยียนซาเกะเอ้ยมากิน
กินแหน่
เออเย็นไปแล้วมาเรียกกินมาลาบมาลาบอ่ะ
เอามันเป็นตาแซ่บเด้
ซาเกะ เทือกเอาตอนมื้อนั้นเหรอวะเสีย
จะดีเหรอวะ ทำอีทไว้มานอนพี่ ดิสบนอน
เอาไปเนาะ
มื้อนะคะติดไปจัดการ
เอา นอนอยู่เมื่อสุดแล้ว เอาหน่อยนึงเลยกัน พัก
เอาผักหลายๆเนาะ
ละก็
พอละ ขอบคุณด้วยวันนี้
ไม่หอมละเขาเปียกทั้งผิว
อันดมไปดมมาเหรอ <laughs> มันหูสึกว่าแบบอัน กินอันเก่าเขาหั่นนะพ่อเนี่ย
มันครึ่งซะ
น้ำเครื่องเนี่ย ถ้าปันนับว่ากินน้อยไปอันเครื่อง
อาหารแล้วแต่พัดว่าอีแซ่บเอาหลายโทษเอาออกครึ่งนึง กินได้ล่ะ ไปสวนไหนบอกไปสวนที่มืออื่น
บอกมันไปจัดการ
โอ้
มันก็ได้
แล้วก็เอาตอนสลาย ไก่มีเลือดเนาะ
มีปีกไก่มีเลือดมีลิ้น
เนี่ย
พ่อแนะนำเท่านี้
เธอเด้ขยันบ่ขยัน
ขยันแท้เหรอวะ
ขยัน บางคนเบิ่งน้อยกับเบิ่งกะเฮ็ดบ่อยู่บ่เซาเบิ่งเขาเด้อกะเบิ่ง
ก้าวลง
เบิ่งให้ซันนี่เด้อ มาเด้อกินข้าวปุ้นนำกันเด้อนี่ถ้วยบักเยอะนี่บ่แม่นหน่อยได้นี่หน่อยนึง
อ่ะแม่ ถั่วงอกอ่ะแน่
ອັນນີ້ ອັນນີ້ແນ່ນີ້
ຖ້າລົດຫຸ່ນແລ້ວໃສ່ຜັກຫຼາຍໆທຸກคน ເນັ້ນຜັກ
ເດີນມາລະມາຢາມເດີ້ ซันนี่ເຮັດໃຫ້ກິນເດີ້
ມາເດີ້ ມາເດີ້
ຝີມືນີ້ ເຮັດເຂົ້າປຸ້ນນີ້ <laughs> ເບິ່ງ
ພໍໃສ່ຈັກຫົ ວ ສອງແຫຼະ
ແຊບແບບວ່ານີ້ ພໍດີນະນີ້
ພໍດີແຫຼະ
ພໍດີເລີຍ ບໍ່ຕ້ອງຕື່ມຫຍັງ ແຊບຢູ່ ໄດ
ພໍ ມານັ່ງພີ້ເລີຍ ຕັ້ງນີ້ເລີຍ ໄດ້ເອົາກະທິເຊີແມ່ ແຕ່ວ່າຕົວຢູ່ເຮືອນຫັ້ນເອົາກະທິເຊີໃດ
ນັ້ນກໍໄດ້ ໄປເປັນຄົນເຍອະ
ເຊີໃດ
ກິນແລ້ວແນ່ ກິນແລ້ວແນ່ຄັບ
ມັນບໍ່ຢາກເນາະ
ຂອງລາວຍັງບໍ່ຢາກ ໄປກິນຢູ່ເຮືອນ ຂອງລາວໃສ່ກະທິ ໃສ່ກະທິ ແລ້ວກໍໃສ່ນ້ຳຕານອອກຫວານໜ້ອຍໜຶ່ງ
ບໍ່ຢາກລ້ຽງໝູ
ກໍຢາກລ້ຽງຢູ່
ມີຄົນຊິລ້ຽງບໍ່ຫຼໍ
ກໍມີແຕ່
ບໍ່ຢາກ ຄົນເດີຢູ່ໝໍ
ຊື້ຫົວອາຫານໄປໃຫ້ເຂົາເນາະ ອັນນີ້ດີຫວາ
ຄັນລົງທຶນລ້ຽງລະແມ່ນຕ້ອງມີຕູ້ແຊ່ ເອົາມາແລ້ວກໍເອົາມາຕົ້ມ ແລ້ວກໍເພີ່ມຍ່າງ ແຊ່ໄວ້ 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 ຕູ້ແຊ່ຕ້ອງສອງ
ປ້າ
ເອົ້າ ເຮົາເວົ້າເພື່ອຍາວນານເດ້ ມີຄົນບໍ່ລະ ມີຄົນອີເບິ່ງໃຫ້ບໍ່ເທົ່ານັ້ນ ເກືອໃຫ້ບໍ່ ນອກອະນາໄມແບບນັ້ນ ແລ້ວກະປັນຜົນ ປັນກັນ
ແຕ່ຄົນຢູ່ສວນຫັ້ນແຫຼະ ໄຖອັນນັ້ນ
ເອີ ຄັນເຂົາຮັບປ້າອີ
ຖ້າເຂົາລ້ຽງຫັ້ນນະ
ເອີ ປ້າອັນໄດ້ຂາຍມາແລ້ວກໍປັນກັນ
ຢູ່ສວນກໍໄດ້ຂາຍແຫຼະ
ໄດ້ຂາຍຫຼືມັນເກີດລູກ
ເອີ ຄືໝາກແຕງລາຍນີ້ເນາະ
ກະຮັກຕົວນະຮັກ
ຈ້າງແລ້ວບອກ
ໂອ້ ຕັກ ບໍ່ມີມະນາວກັນເລີຍ
ບໍ່ແມ່ນສູດບ້ານເຮົາເນາະ
ບໍ່ແມ່ນສູດດຽວກັນ
ບໍ່ ເຂົາເຈົ້າເຮັດລະແມ່ນອັນ ເຂົາເຈົ້າຄິດວ່າເຮັດກິນຄືອັນຕຳແຈ່ວອັນນີ້ນີ້ນະ
ເອີ
ແຈ່ວມັນເຂົາກໍເອົາມະນາວຄື
ບ້ານເຮົາກໍບໍ່ຊື້
ເຂົາເຮັດຄືຕຳແຈ່ວກະປິນີ້ນະ ໄປດຽວນີ້ພໍ່ຄືວ່າບໍ່ເຮັດອັນໝາກເຜັດດອງເນາະ
ບໍ່ມີ
ກຳລັງປູກ ໝາກເຜັດຂີ້ໜູ ເອົາມາກັບອັນນີ້
ແມ່ນ
ໜໍ່ອັນນີ້ເປັນແນວໃດ ຄືໜໍ່ແຊນີ້
ເອີ
ເອົາໄປ
ທານແຂງ ຂໍໄດ້ເດີ
ໂອ້ຍ ນີ້ເຮັດເຂົ້າປຸ້ນມາໃຫ້ກິນ
<laughs>
เหลืองกินเจอกันแม่
เป็นหยัง
เนาะ
แซ่บโอ้
มะนาว ป้าแม่ข้าวเหนียวก็มีแหน่
ข้าวเหนียว เออ ข้าวเหนียวบนนึ่ง นี่ข้าวเจ้าอันนั้นยัง
บายไข่เฮล
โอ้เอามา บายบายที่เพื่อนกัน
มาแบ่งเอามักนาว อันนี้เอามาแต่สวนลุงเด่น
เลือกเอาเนื้อเหลืองไปกินใช้กัน
สีเหลืองบ่แซ่บ
แซ่บแซ่บมันละมะนาว
ส้มก็เรียกว่ามะนาวแซ่บนี่กิน
ต้องหอมเลย
ด้วยบาทเนี้ยค่ะ
อาหารหากยังบ่ออกค่ะเดี๋ยวพอ
ก็แบบนึงเลย
ออกมานั่นแบบ ป้าไปถึงก่อนเนาะ เพื่อความชัวร์
สอง
ที่จริงหันเนาะค่ะเขามีตู้แช่คือแม่บอกก็ดีเลยเนาะ
เขาเรียกว่าแล้วทุกคน
ไปเอามาต้มไปเอามาต้มแล้วก็อัน เอามาเลี้ยงหมูนะ
เรื่องของบ้านนี้
แล้วหมูอยู่หม้อเหรอที่หมูก็
นี่ทุกคนที่เอาบัวละพานี่ไปปลูกแล้วก็เอาไปขาย ผักบงหันปลูกหัน ได้เก็บใส่ต้มมีหันสองเทือสามเทือนี่แหละ มาแล้วก็เก็บหันเก็บนี่เมือแล้วก็สิเมือแล้วได้นี่ทุกคน เพราะว่ามาเอาน้ำปูมือนี้นะ เยี่ยมสิเมือละ ได้น้ำปูได้อันผักอันนี้ไปปลูกไว้ไปขายให้กับเจ้า ก็ได้มักนาวนี่นะ สิเกียมเมือละลาทุกคนละได้ทุกคนไผ่ที่มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เด้อเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สบายดี
สบายดี